คุณพี่ท่านนี้ถามได้ดีมากๆเลยนะคะ มีเคสที่ไม่ได้รับการรักษาเลย ทานแต่เซซามินอย่างเดียวแล้วหาย มีไหมคะ พี่ไม่ได้แอนตี้นะ แต่ผู้ป่วยทุกคนไม่ได้มีเงินเหมือนกันนะคะ ตอบตรงนี้เลยค่ะว่าไม่มีค่ะ ไม่มีใครตอนนี้ที่รักษามะเร็งหายหรือไม่มียาตัวไหน ไม่มีวิทยาการไหนที่สามารถรักษามะเร็งได้หายนะคะ เราเพียงแค่ยืดอายุของผู้ป่วย ยืดอายุของผู้ที่เป็นมะเร็งค่ะ ให้ยาวนานขึ้น โดยมีสุขภาพที่ดี สุขภาวะที่ดีค่ะ น้ำหนึ่งอยากจะใช้คำนี้มากกว่าคือ เราสามารถทานเซซามิน สูตรของอาจารย์ปรัชญา เพื่อเสริมการดูแลสุขภาพ และทำให้เชื้อสงบลง ไม่ทำร้ายร่างกายเรา ไม่ขยายไปที่อื่น นะคะ และเรามีสุขภาวะที่ดี สุขภาพฟื้นฟูได้ ร่างกายมีสุขภาวะที่ดี และอยู่ไปได้นานๆนั่นเองค่ะ วันนี้น้ำหนึ่งไม่เคยบอกเลยนะคะ ว่าเซซามินทานแล้วมะเร็งหาย ไม่มีนะคะ แต่เราสามารถอยู่กับมันได้นะคะ แล้วก็ให้มันสงบนานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะคะ ตลอดอายุขัยของเราเลยยิ่งดีเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้น้ำหนึ่งก็อยากจะทำความเข้าใจว่าเคสที่น้ำหนึ่งดูแลนะคะ มีผู้ป่วยมะเร็งทั้งที่เป็นผู้ป่วยที่กำลังรับยาคีโมบำเคมีบำบัดทำคีโมอยู่นะคะ รวมถึงกำลังผ่าตัดอยู่ก็ทานเซซามินเพื่อเสริมการดูแลสุขภาพ รวมถึงมีเคสที่ไม่สามารถทำเคมีบำบัดได้ ไม่สามารถผ่าตัดได้ ไม่สามารถฉายแสงได้ เนื่องจากสุขภาพภายใน หรือบางเคสอาจจะเป็นด้วยอายุที่เยอะแล้ว แล้วเราจะมีตัวเลือกอะไร ที่สามารถทำให้เขาสามารถมีสุขภาพที่ดีขึ้น สุขภาวะที่ดีขึ้น อยู่ไปได้อีกยาวๆ โดยไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ทรมานกับโรคมะเร็ง เซซามินสูตรของอาจารย์ปรัชญาจึงเป็นเหมือนทางเลือกนะคะ ในการที่จะช่วยดูแลสุขภาพ เราไม่พูดว่าหายดีกว่า มะเร็งเป็นแล้วไม่หายค่ะ แต่มันจะอยู่ในร่างกาย หรือสงบในร่างกายของเราไปได้นานเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นการทานเซซามินสูตรของอาจารย์ปรัชญาก็ช่วยยืดอายุของผู้ป่วยรวมถึงลดความเสี่ยงที่มะเร็งจะกลับมานั่นเองนะคะ